มื้อเช้าที่นิยมที่สุดของหาดใหญ่ก็คือติ่มซำแต่เตรียมครับ
ไอ้ยพงพอแล้วพอแล้วพอละคือเขาบอกว่าสถิติตอนนี้เยอะสุดคือห้าสิบเข่งต่อคน วันนี้เบิ้ลเลย คนละร้อยเข่งต่อคนคนละร้อยเข่งต่อคนต่ำๆอันนี้คือยังต่ำนะ
อืม
มาที่ขนมจีบครับเล่นของแพงก่อน หนึบๆนั่นมาก
มันเกี๊ยวอร่อยมาก
ติ่มซำที่นี่รสชาติไม่เค็มเลย
ติ่มซำเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนกินแล้วไม่เค็มไม่เลี่ยนแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายมากของคุณคือเป็นหมูสับปะหมูสับไข่แดงปะ
ใช่ แน่นมาก ติ่มซำเลยพวกเหมือนกับกินติ่มซำตามโรงแรมหรือตามภัตตาคารอาหารจีนนะ
คุณว่าดูเหมือนมันใกล้หมดยัง
อร่อย
ใกล้แล้วนะ
อืม
อิ่มแล้วไม่ได้ใกล้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่หาดใหญ่นะครับมื้อเช้าที่นิยมที่สุดของหาดใหญ่ก็คือติ่มซำแต่เตรียมครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาม่าติ่มซำครับเป็นร้านติ่มซำที่นิยมมากๆในจังหวัดหาดใหญ่เรียกว่านิยมเป็นอันดับต้นๆเลยดีกว่าแล้วราคาเข่งหนึ่งอ่ะเริ่มต้นแค่ยี่สิบสามบาทและมีให้เลือกเยอะมากๆจะเป็นยังไงวันนี้เราจะกินได้กี่เข่งเข้าไปดูหน้าตากันเลยดีกว่าครับลุย
ไปครับ
ทางด้านตรงนี้นะบ้งจะเป็นยี่สิบสามบาททั้งหมดดูยาวไปถึงนู่นเลยนะบ้ง
วิธีการคือเขาจะให้มาหยิบนะแล้วเบอร์โต๊ะวางไว้ที่
ใช่
ตรงนี้
อืมเฮ้ยมีมะระอันนี้มะระดูดิบรอกโคลี่บรอกโคลี่
อันนี้คือเข่งหนึ่งยี่สิบสามบาท จริง อันนี้เราก็หยิบกันมั่วๆเลยนะ คือลักษณะที่เขาบอกคือมันจะเป็นเหมือนกับแนวบุฟเฟ่ต์นะแต่ก็คือเป็น à la carte แหละก็คือใครอยากหยิบอะไรก็หยิบไปเต้าหู้ผมชอบเต้าหู้
ปลานี่ผมว่าเดี๋ยวเขาจะไปนึ่งมะนาวแน่เลย นอกจากตรงนี้นะบ้องเขายังมีบะหมี่เบตงที่เป็นบะหมี่คลุกซีอิ๊วดำแล้วก็บากุเตให้สั่งแยกด้วยเป็นอาหารขึ้นชื่อของที่นี่นะฮะ
ครับผม อุ้ยซี่โครง
อืม
คือของเขามีให้เลือกเยอะนะถ้าถ้าให้เห็นนะ station ตรงนี้คือทั้งแนวเลยจะมีของให้เลือกหมดเลยเอา เกี๊ยวก็มีให้เลือกหลายแบบ
เกี๊ยวนะเกี๊ยว
อ่ะ
นี่ฮะประมาณนี้แต่นอกจากตรงนี้นะอันนี้คือแซลมอน
อันนี้เขาเขาจะไปนึ่งซีอิ๊วให้ไม่ใช่
อันนี้ อันนี้แล้วแต่ อันนี้ตามฐานะเลยอันนี้จานละร้อยเจ็ดสิบ
แล้วอันนี้เป็นของทอดนะฮะ
เป็นบะจ้างกับของทอดของทอดจานเท่าไหร่บ้ง
บะจ่าง จานละสี่สิบห้าฮะ
อ๋อนี่ดิ
ซาลาเปาจานละห้าสิบห้าว่ากุ้ยช่ายทอดอร่อยมากเดี๋ยวผมเอาไปด้วย
อืมส่วนด้านนี้เป็นด้านของขนมจีบขนมจีบจะต่างจากติ่มซำตรงจะเป็นเข่งละสามสิบห้าบาท
ถือไว้เดี๋ยวผมจะยกขึ้นมาสอนให้คุณเรื่อยๆตรงนี้นะฮะอันนี้คือขนมจีบหมูไข่เค็มส่วนอันนี้คือขนมจีบปลานะฮะ
อืม ไม่เคยกินเหมือนกันคือเขามีขนมจีบให้เลือกเยอะมาก
ใช่คือ ค่อยออกหรอกต้องลองชิมก่อนถึงจะรู้ว่าอันไหนมันคือรสชาติไหนนะเขาบอกว่าเขามีหมดเลยเป็นหมูเป็นไข่เค็มเป็นปลาเป็นกุ้งเป็นอะไรอย่างนี้นะฮะ
ไอ้กงพอแล้วพอแล้วพอละเดี๋ยวมา คือเขาบอกว่าสถิติตอนนี้เยอะสุดคือห้าสิบเข่งต่อคน วันนี้เบิ้ลเลย คนละร้อยเข่งต่อคนคนละร้อยเข่งต่อคนต่ำๆอันนี้คือยังต่ำนะ
เช้าเช้าอย่างนี้กำลังฟิตเลยฮะ
ไปครับ
ผมเรา นี่นะเอาของทอดมาเพิ่มนะฮะ
ได้มาแล้วนะครับอาม่าติ่มซำสถิติเดิมของที่เนี่ยเขาบอกว่าคนกินไว้ห้าสิบเข่ง
ครับผม
มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะกินได้กี่เข่ง
เขามีหลายขนาดมากๆนะฮะ เข่งเล็กอย่างเงี้ยคือยี่สิบสามบาท ส่วนเข่งใหญ่คือเข่งขนมจีบอย่างเงี้ยฮะสามสิบห้าบาท ส่วนที่เป็นกระทงของทอดอย่างเงี้ยฮะ ราคาสี่สิบห้าบาท
แล้วก็มีเข่งพิเศษด้วยบงเป็นแซลมอนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
ให้ดูหน้าตาของเข่งยี่สิบสามบาทนะ คือไม่น้อยเลย แล้วก็มีการตกแต่งมาอย่างดีอย่าง คือเป็นมะระขี้นกหมูสับนะฮะ ก็คือมีความหลากหลายฝั่งนี้เป็นเห็ดหอม ตรงกลางเป็นหมูสับเหมือนกันมั้งฮะ ตัวของขนมจีบนะฮะสามสิบห้าบาทนี่คือมีเยอะมาก
ซีฟู้ดเลยหมึกปูปลามีหมดแต่ก่อนที่เราจะเริ่มทำลายสถิติกันมงที่หาดใหญ่นอกจากร้านติ่มซำอร่อยๆแล้วยังมีร้านอาหารอย่างอื่นที่อร่อยแล้วก็สถานที่สวยงามอีกมากเดี๋ยวเราไปดูชม วี ที อาร์ กันดีกว่า แต่ที่เรามาที่หาดใหญ่ครั้งนี้ไม่ได้มาแค่หาอะไรกินเราจะมาร่วมงานวิ่งหาดใหญ่ ยี่สิบเอ็ด วิ่งปลุกเมืองด้วยเพราะว่างานนี้นอกจากจะมีร้านอาหารอร่อยอร่อยยังมีเส้นทางวิ่งที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆด้วย
นอกจากสถานที่สวยๆแล้ว ยังมีอาหารอร่อยๆ อย่างร้านอาม่าติ่มซำร้านนี้มีทั้งบักกุเต๋ติ่มซำที่ไม่เหมือนที่อื่นมีหน้าให้เลือกหลากหลาย ขนมจีบไส้แน่นๆ มีทั้งขนมจีบปูปลาปลาหมึกกุ้ง หมูสับไข่แดง มากินติ่มซำที่นี่อร่อยไม่เหมือนที่อื่นแน่นอน
นอกจากนี้งานวิ่งยังมีร้านเด็ดอย่างร้านข้าวมันไก่ เอ เอฟ ซี ร้านข้าวมันไก่ขวัญใจชาวหาดใหญ่ที่เปิดมานานกว่า สามสิบห้า ปีร้านนี้มีจุดเด่นที่ไก่ทอดกรอบมาก คือเขาชื่อ เอ เอฟ ซี แต่เขาไม่ได้ลอกมาจาก เค เอฟ ซี เพราะว่าเขาเปิดมาก่อนที่ เค เอฟ ซี จะเข้ามาที่หาดใหญ่อีกเมนูเด็ดของทางร้านยังมีข้าวหมูสันทอดแขนงไข่ขยี้ข้าวมันไก่ทอดข้าวยำไก่แซ่บข้าวไก่ต้มข้าวไก่ย่างข้าวผัดกระเทียมไก่ทอดเทริยากิข้าวผัดอเมริกันเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่คนมาหาดใหญ่ไม่ควรพลาดเลย
ในเส้นทางการวิ่งยังผ่านสถานที่สวยๆของหาดใหญ่อีกอย่างวงเวียนน้ำพุ เป็นวงเวียนที่สวยกลมมาก เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของหาดใหญ่ได้เลย สามารถวิ่งผ่านมาแวะถ่ายรูปได้เลย
อีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่เราจะวิ่งผ่านก็คือหอนาฬิกาที่นี่ก็เป็นอีกจุดที่แวะถ่ายรูปได้เหมือนกัน
อีกหนึ่งร้านอร่อยของหาดใหญ่ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่โต ร้านนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรโบราณที่เป็นฮาลาลทางร้าน ขนาดเส้นมาม่ายังฮาลาลเลย แต่จุดเด่นของที่เนี่ยเป็นเส้นบะหมี่กลม อร่อยมาก ทำต้มยำมาแบบเข้มข้น ทำไข่มาแบบไข่ตาโต ลูกชิ้นเอ็นไก่คืออร่อยมาก คือทุกอย่างในชามเป็นฮาลาลหมดเลย มีให้เลือกหลากหลายมาก
อีกหนึ่งอาหารขึ้นชื่อของที่นี่คือโรตีชาชักเราจะได้พบกับร้านฟอร์ซีนร้านโรตีชื่อดังที่มีโรตีให้เลือกหลายรูปแบบเมนูเด็ดคือโรตีทิชชู่โรตีโดนัทที่ท็อปปิ้งด้วยกล้วยกับช็อกโกแลตใครที่เป็นสายของหวานต้องถูกใจสิ่งนี้นอกจากนี้ยังมีเมนูที่ชักที่นี่เรียกว่าชักโหดมากชักเกือบถึงเท้ากล้องแทบแพนไม่ทันเลยนอกจากอาหารที่อร่อยแล้วมาดูลีลาของคนชักชาก็เพลินดีเหมือนกัน
อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของหาดใหญ่ ตลาดกิมหยง เป็นตลาดขายของฝากและของที่ระลึกขนาดใหญ่ในอำเภอหาดใหญ่ มาที่นี่หมดกันเป็นพันแน่นอน เพราะของฝากของที่ระลึกเยอะมาก เป็นตลาดที่ใหญ่จริงๆ ขนาดตัวผมยังเดินช็อปเป็นชั่วโมงเลย มากี่ทีก็ไม่เบื่อ ในงานวิ่งครั้งนี้เรายังวิ่งผ่านโรงเรียนประจำจังหวัดอย่างโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เด็กหาดใหญ่ทุกคนอยากเข้า พอพูดถึงหาดใหญ่แล้วเมนูที่เราพลาดไม่ได้เลยคือไก่ทอดหาดใหญ่ ซึ่งร้านที่จะมาร่วมเปิดบูธในงานวิ่งครั้งนี้คือร้านเก่าแก่ คือร้านกะอ้อย เป็นร้านไก่ทอดหาดใหญ่สูตรดั้งเดิมเลย มีหอมเจียวโรยหอมๆ มีส่วนของไก่ให้เลือกทั้งอกไก่สะโพก ปีก น่องติดสะโพก และยังมีข้าวหมกไก่กับข้าวหน้าไก่ให้เลือกด้วยครับ ถึงเครื่องเข้าเนื้อยิ่งกินกับข้าวเหนียวจกกับหอมเจียวนี่คือเด็ดมาก อันนี้คือได้มากินที่แหล่งเดิมเลยจริงๆนะครับ
หลังวิ่งเสร็จเรายังขึ้นไปสถานที่สวยๆ อย่างเขาคอหงส์ที่นี่มีทั้งพระพุทธรูปองค์ใหญ่ให้ไหว้พระทำบุญ บนนี้สามารถชมเมืองหาดใหญ่ได้ทั้งเมือง เป็นทัศนียภาพมุมสูงที่สวยงาม และยังมีกระเช้าที่เดียวในประเทศไทย ข้ามจากเขาฟากหนึ่งไปอีกฟากหนึ่ง เป็นอีกหนึ่งวิวทิวทัศน์ที่หาชมได้ยาก มีร้านอาหารขึ้นชื่อที่คอยรับแขกบ้านแขกเมือง อย่างร้านบนเขา ที่นี่นอกจากอาหารจะอร่อยมากแล้ว ยังสามารถกินไปชมวิวไปได้อีกด้วย งานวิ่งครั้งนี้นอกจากจะได้ออกกำลังกายแล้ว ยังได้ชมทัศนียภาพสวยๆของเมืองหาดใหญ่ และได้กินอาหารขึ้นชื่อที่จะมาร่วมอยู่ในงานด้วย งานหาดใหญ่ ยี่สิบเอ็ด วิ่งปลุกเมือง จัดในวันที่ สิบแปด มิถุนายน ช่วงโควิดที่ผ่านมาหาดใหญ่เงียบเหงาไปนาน เรามาช่วยกันวิ่งปลุกเมืองกันครับ
โอเค หลังจากที่เราชม วี ที อาร์ สวยงามที่เราตั้งใจถ่ายกันมาแล้ว เรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่าไหม
เริ่มกินกันเลยครับ คือปกติติ่มซำเขาจะจิ้มจิ๊กโฉ่ใช่ไหม
ครับผม
ที่นี่จะมีอย่างนี้ด้วย เป็นน้ำส้มพริกดอง
อ่า
เป็นจุดเด่นของหาดใหญ่เลย เขาบอกจิ้มไปแล้วมันแซ่บ เริ่มจากหมูสับเห็ดหอมฮะ
ไป เราลุยเลย มะระขี้นกก่อนเลย เพิ่งเคยกินมะระขี้นกนึ่งในติ่มซำ
อร่อยปะ
ขมแต่อร่อย เฮ้ย อืม อันนี้เป็นบรอกโคลีหมูสับ ใส่ช้อนไหม
อืมเพราะเนี่ยน้ำจิ้มก่อนเนี่ย
อืม อืม
มาที่ขนมจีบครับเด่นของแพงก่อน สุดๆนั่นมาก
อันนี้เป็นเกี๊ยว เกี๊ยวลูกใหญ่นะ มันเกี๊ยวอร่อยมาก
อันนี้เป็นปลานึ่ง
อ่ะ
ปลานึ่งซิวไม่เค็มเกินมั้ง
อย่างนั้น อันนี้เป็นขนมจีบกุ้ง
เต้าหู้ไข่หมูสับมั้ง ติ่มซำที่นี่รสชาติไม่เค็มเลย
อืม
นกดูกระหล่ำให้พี่หน่อยดิ นี่นะครับกระหล่ำนะฮะ คือที่นี่ยี่สิบสามบาทให้กระหล่ำห่อหมูมาห้าลูกนะ
คือหน้าเขาเยอะจริงๆ อันนี้เป็นฟองเต้าหู้
อันนี้มะระไส้หมู
ขนมจีบของเขาอะดูภายนอกอะดูไม่ออกไงกินเข้าไปรู้เลยอันไหนเป็นกุ้งอันไหนเป็นปูอันไหนเป็นปลาหมึก อันนี้เป็นปลาหมึก
อืม ไส้แบบแน่นตับเลย เกี๊ยวนะฮะ แป้งนุ่มแล้วก็ไส้ไส้เยอะอร่อย
ใช่แล้วไส้หอมด้วยนะ ไส้เหมือนเกี๊ยวไส้ญี่ปุ่นเลย
อืม อืม
อันนี้เป็นขนมจีบปลาเพิ่งเคยเห็นเกิดมา
แต่ขนมจีบกุ้งสีเขียวเนี่ยคือเด้งมาก
ฮ่าฮ่า
เพราะอันที่โครงที่โครงอร่อยมาก
แบบพี่โครงเป็นน้ำใสนะ
อืม รสชาติไม่จัดไม่ต้องแทะไม่แสบเหงือก ปลานะฮะ นี่ดูขนาดปลาดิสีซีอิ๊วยังไม่ออกมาเข้มจัดเกินไปเลย
เท้าไก่
ตีนไก่ครับ
อืม เปื่อยน้องหอม อาม่าเขาเคยทำอาหารให้กับแบบราชวงศ์เลยอ่ะ
เอาเหรอ
นี่ขอเล่าให้ฟังนะ
เขาบอกกุ้ยช่ายทอดอร่อยมาก
อ่ะไม่ใช้จุ่มน้ำจิ้ม
เฮ้ย
เต้าหู้ไหม
บะหมี่ อันนี้เขาเรียกบะหมี่อะไรบะหมี่ฮกเอียงอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นลูกชิ้นรวมไหมเราก็มีแบบพวกต้มโฮอะไรพวกนี้
อืม
มันคือเกี๊ยวผักกาดหรือเกี๊ยวกะหล่ำนี่แหละ อย่างนี้เพื่อนป้าลองปรับอ่าผมให้มันมีสองอันผมหยิบมาแค่อย่างละจานเนี่ย
กลับเป็นกุ้งหางกุ้งคือโผล่มาอย่างนี้เลย
ข้างในมีกุ้งเหรอไม่ได้มีแค่กุ้งนะเป็นวุ้นเส้นด้วย
อืม
คืออะไร
ไม่ดูจะจ๋า
ลองตักขึ้นมาดู อืม มันคือบะจ่างแบบเค็ม
บะจ่างเข่งใช่ไหม
อืม
อืม
อะไรดีวะ
อืม
เอาขึ้นรางมาสิ ตอนนี้เข่งที่เรากินหมดแล้วเราต้องเอาออกไปนะ
อืม
เพราะว่ามันไม่มีที่วาง ป้าลองแซลมอนไหม
อันนี้ถ้าเทียบกับด้านนอกถ้าเกิดเป็นแซลมอนสเต็กก็น่าจะประมาณสองร้อยห้าสิบ เขาเป็นนึ่งซีอิ๊วอะบ้องมีมี feel คล้ายๆแบบหัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊วอะ
เฮ้ยนี่เบคอนพันพันอะไรไม่รู้
เต้าหู้ปลานะครับ อร่อยมาก คือนอกจากขนมจีบที่ไส้ไม่เหมือนที่อื่นแล้วบองผมรู้สึกว่าเมนูอื่นอ่ะหน้าตาเขาไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าที่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นสูตรของอาม่าเขาเองที่เคยทำอาหารเสิร์ฟราชวงศ์ด้วย
อืม ตอนนี้เรากินนี่เบคอนพันเห็ดแล้วก็เหน็บแครอทมาด้วย
อืม คือเป็นเบคอนลมควันเลย
อืม
ไม่ใช่เป็นหมูสามชั้นพันเห็ดเหมือนแบบที่อื่นก็ใครที่อยากกินอาหารอร่อยอร่อยติ่มซำอร่อยอร่อยอย่างนี้นะรวมถึงอาหารอย่างอื่นที่หลากหลายในจังหวัดหาดใหญ่ชมสถานที่สวยๆแนะนำให้สมัครงานวิ่งหาดใหญ่ ยี่สิบเอ็ด วิ่งปลุกเมืองนะฮะ ที่นั่นจะมีบูธอาหารมาครบเลยแล้วก็ได้วิ่งผ่านสถานที่สวยๆรอบเมืองหาดใหญ่ งานวิ่งจัดวันที่ สิบแปด มิถุนายนนะเดี๋ยวจะได้เจอโป้งปั้นด้วยถ้าเกิดมา
มันไข่เยี่ยวม้าหั่นเป็นวงๆอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูเข่งกันนะครับว่าตอนจบเป็นยังไง
อัปเดตตอนนี้เลย
อ่ะนกตอนนี้กี่เข่งแล้วข้างๆห้าห้าสิบเข่งแล้ว
ฮะ
ของทอดกุ้งเทมปุระก็มีนะฮะ
เออเออใช่ผมรีบมาเองแหละ
มันคือตัวอะไรไม่รู้อะฮะ
มันดูตอนแรกผมดูมันก็ไม่น่าจะอร่อยนะแต่มันน่ารักผมเลยหยิบมา
มันคืออะไรไม่รู้อะ
อืม
เอามันคือลูกชิ้นแค่นิดนึง ไม่ไงผมบอกเลยว่า ติ่มซำเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนกินแล้วไม่เค็มไม่เลี่ยนแล้วก็มีให้เลือกหลากหลายมาก
นี่นะฮะ
คุณคือเป็นหมูสับปะหมูสับไข่แดงปะ
ใช่ แน่นมาก มีความเริมตอบ คือมันเป็นพรีเมียมติ่มซำเลยพวกเหมือนกับกินติ่มซำตามโรงแรมหรือตามภัตตาคารอาหารจีนเนี่ย
ให้ดูปริมาณที่กองขึ้นมานะกองอยู่ที่เก้าอี้นะฮะ
แล้วคือไม่ไม่ได้มีแค่เข่งนะมีแบบเป็นพวกจาน
มีกระด้งด้วยฮะ
ตอนแรกผมก็มองว่าร้านเนี้ยตอนแรกเอ้ยแพงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่ปกติที่อื่นอ่ะอันนี้เรายังกินไม่ถึงร้อยเข่งนะเริ่มลึกแน่นๆแล้วที่อื่นปกติบางทีเรากินคนละร้อยเข่งเป็นสองร้อยเข่งนะ
อืม อืม
ยังไม่อิ่มเลยอันนั้นคือเข่งเลยยี่สิบยี่สิบห้าเหมือนกัน
อืม ฮะ
ที่เขาบอกว่าห้าสิบเข่งไม่ได้กินคนเดียวหรอก
อืม
ต้องมาเป็นโต๊ะหรือไม่ก็มากินแบบ อาจจะมานั่งกินกับคนอื่นแล้วก็มีแบ่งเข่งมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หรือไม่ก็พี่พีท
เออใช่หรือไม่ก็แบบนักกินเลย
คุณว่าดูเหมือนมันใกล้หมดยัง
อร่อย
ใช่แล้วนะ
อืม
อิ่มแล้วไม่ได้ใกล้ เนี่ยบะหมี่
ผมจะเอาขนมจีบลูกใหญ่ทั้งหมดรวมกันในเข่งเดียว
มารวมกันในเข่ง
เดี๋ยวผมอาจจะนั่งกินลูกใหญ่อย่างงี้คุณกินอย่างอื่นไป
อ่าผมกินลูกชิ้นปลาให้เอ้ยขนมจีบปลาสภาพออกมา
กินติ่มซำยามเช้ายังไงให้มันเดือดขนาดนี้เนี่ยบอก
เข่งนี้คือขนมจีบเข่งละสามสิบห้าบาทเอามารวมกันประมาณเดี๋ยวคุณนับลูกไปนะ
มา
มาลุยเลย เป็นไง
อืม
นั่น
อืม
แต่ในฐานะนักกินอ่ะ
อืม
ผมบอกเลยสถิติอ่ะมันมีไว้ให้ทำลายคนละห้าสิบเยอะสุดเราก็ต้องทำไม่ได้มากกว่านั้น
อืม
เราคนหาเลยได้จำชื่อเราไปเลย
ถ้าไอ้ขนมจีบลูกอย่างนี้นะ คนกินได้ห้าสิบเข่งมั้งให้เตะผมว่าพี่พีก็ไม่เลือกทางเดียวร้ายขนาดนี้ใครจะจำนวนเข่ง
ขนมจีบอย่างเงี้ยไซส์ใหญ่อ่ะผมหยิบมาได้ประมาณ กี่เข่งวะนกไซส์ใหญ่อ่ะ
สี่สิบ แล้วนี่มีเข่งใหญ่
อืม เข่งใหญ่อย่างเงี้ยเราเอามาก็สี่สิบเข่งแล้ว อืม
อืม ขนมจีบลูกสุดท้าย
เฮ้ยนี่เป็นลูกชิ้นกับไข่นกกระทาเหรอ
ไข่ตุ๋นคือไม่น้อยนะบอกพอถ้วยมันลึก
อืม
ถ้วยถ้วยเสมอเข่งอ่ะ
นี่น่าจะร้อยกว่าเข่งแล้วนะ
ขอแล้วไหม ไม่ให้เหลือไว้คนอื่นมาทุบบ้าง
เว้นทางให้เด็กมันเดิน
อืม
เกี๊ยวเขาอร่อยมาก พี่วัดกันเปล่า
แข่งกันป่ะครับกี่เข่งแล้วครับ
สามสิบห้า สามสิบห้า สี่คนนะของพี่อ่ะ
อิ่มยัง
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วครับเหมือนกันผมก็อิ่มแล้ว พอเลย
เริ่มอย่างเดียวเลย
ไอ้ขุยขุยกุ้ง
ค่อยเจาะ ว่าหมดนะมันไม่เยอะ
อืมอืม
อืม อืม
จริงๆซาลาเปาหมูแดงทอดก็เป็นต้นตำรับมาจากหาดใหญ่นะเจ้าดังก็อยู่ที่หาดใหญ่ชื่อร้านโกอ้วน
ใช่ อ่า
แต่ขายที่กรุงเทพแต่ว่ารู้สึกว่ากินที่หาดใหญ่อร่อยกว่า
ใครอยากมากินก็มาวิ่งกันได้วันที่สิบแปดมิถุนายนนะฮะงานหาดใหญ่ยี่สิบเอ็ดนะฮะสมัครกันเข้ามาได้ฮะ
อืม
สมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 หาดใหญ่ยี่สิบเอ็ดนะฮะหรือว่า คิว อาร์ Code ตรงนี้ก็ได้
แล้วผมจะแปะลิงก์ไว้อีกทีหนึ่ง ที่นี่จริงๆอ่ะเขาขึ้นชื่อเรื่องบักกุเตด้วยนะคนมาหาดใหญ่ทุกคนต้องกินบักกุเตร้านติ่มซำทุกร้านจะมีบักกุเตเป็นของขึ้นชื่อหมดเลย
อืม ผมขออนุญาตราดน้ำเลยนะ
ไม่ค่อยกินหมดเลย อืม หมดนี่ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบเข่งนะไม่ได้มีแค่เข่งเล็กนะเข่งใหญ่เข่งยักษ์แล้วของทอดอีก
แล้วก็จาน แล้วซึ่งอันเนี้ยเราไม่ได้แบบเจตนาหยิบแล้วนับหรือว่ากินไปนับไปนะเพิ่งจะรู้เมื่อกี้พอรู้ปุ๊บอิ่มปั๊บอิ่มปั๊บ
อืม อืมแต่เป็นของหวานที่ดีมากไส้กล้วย
อืม
กล้วยแบบเละๆ หวานหวาน
เป็นเกี๊ยวห่อกล้วยแล้วก็ไปทอด
อืม
เรียกว่าเกี๊ยวกล้วย
อืม
แนะนำเลยนะฮะอาม่าติ่มซำนะฮะที่นี่คือแบบไส้คือคุณภาพจริงๆนะคือพอเรากินไปปกติกินติ่มซำอ่ะผมกินได้ไม่เยอะหรอกร้านนี้คือไม่เค็มเกินรสชาติไม่จัดเกินขนาดไอ้พวกน้ำแดงอะไรพวกนี้ยังไม่หวานเกินเลยแล้วก็มีให้หลากหลายมาก
ไม่ได้ลอกเลียนแบบมาจากที่ไหนไงเพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนถ้าใครที่อยากกินร้านอาม่าติ่มซำแล้วก็ร้านอาหารอื่นๆที่อร่อยในหาดใหญ่แล้วก็ชมสถานที่สวยๆแนะนำให้สมัครงานวิ่งหาดใหญ่ ยี่สิบเอ็ด วิ่งปกกรุงจัดวันที่ สิบแปด มิถุนายนเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์แล้ว คิว อาร์ code ไว้ให้ แล้วถ้ามาที่งานเนี้ยก็จะได้พบกับโป้งปั้นด้วยของโป้งปั้นแต่เขาร่วมวิ่งด้วยครับ
พอแค่นี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่อในตัวเมืองหาดใหญ่นะฮะเที่ยวต่อไปเรื่อยๆทั้งวันแหละเพราะฉะนั้นวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ